สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมมีเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยถามเข้ามานะครับว่า ฝึก จังหวะแล้วเนี่ยมือได้อยู่มือพอได้นะครับแต่พอเอาเท้ามาใส่แล้วมันไปไม่เป็นนะครับผมแบบ ตีมั่วเป็นไม่เป็นจังหวะเลยทำไงดีนะครับผมมีวิธีแก้มาให้แล้วกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจังหวะไหนก็ตามนะครับผมวิธีแก้ง่ายๆที่มือกับเท้ามันไม่ไปด้วยกันก็คือเราพยายามฝึกจากมือก่อน เช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผม pattern ง่ายๆก็คือ1และ2และ3และ4และส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้นะเพลงพวกแบบฝึกหัดง่ายๆนะครับผมเอาสมมุติว่า pattern หลักมันคือ1และ2และ3และ4และ แต่เรายังตีไม่ได้บางคนอาจจะบอกง่ายๆเองมันมีแค่1กับ3นะครับผมทำไมไม่ได้จริงๆถ้ามือใหม่จริงๆเนี่ย ก็ถือว่ายากนะครับผมจากการที่จะเล่นแค่1กับ3แล้วก็มือขวาเท้า มือซ้ายเท้าอะไรต่างๆเนี่ยมันยากเหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆให้ฝึกแค่มือก่อน เอาแค่มือไปก่อน1และ2และ3และ4และแค่นี้ ให้มันรู้สึก relax เร็วๆขึ้น ประมาณนี้เลยพอมันเริ่ม relax แล้วนะครับผมแล้วก็ค่อยใส่เท้าในจังหวะที่1อย่าเพิ่งใส่เยอะเอาแค่จังหวะที่1โดยมากเนี่ยจังหวะทั่วๆไปมันก็จะมี bass drum แบบในจังหวะที่1อยู่แล้วนะครับโดยทั่วๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ใส่มาแค่จังหวะที่1อาจจะตีมือมาก่อนนะยังไม่ต้องเริ่มปึ้งไปเลยนะเอามือมาก่อน1และ2และ3และ4และ1พอเริ่มตั้งตัวได้ค่อยเอามานะ1 3และ4และ ซ้อมไปจนกว่าจะ relax ลองเร็วขึ้นก็ได้แต่เอาแค่1เอาแค่นี้ก็ได้นะครับผมพอ1ได้แล้วนะครับผมก็เริ่มใส่จังหวะต่างๆเช่นในแบบฝึกหัดตั้งต้นเราคือ1กับ3 1กับ3ก็มา1 3อย่าเพิ่งใส่รอบแรกอย่าเพิ่งใส่ พอเริ่ม3 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็ซ้อมแบบเร็วขึ้นประมาณนี้ลองยกตัวอย่างอีกสักจังหวะหนึ่งแล้วกันหมอลำ2 4ก็ได้นะครับหมอลำ2 4ก็คือ1และ2และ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 แล้วก็ซ้อมมือเนี่ยให้มันคล่องๆก่อน1จนแบบรีแลกซ์แล้ว เอาเท้าจังหวะที่1เข้ามาเอามือก่อนนะ2และ1และ2มา1และ2และ1และ2และ1และ จนรีแลกซ์จนคล่องนะครับผมเลือกซ้อมแบบให้มันเร็วๆเลย แล้วก็กลับมาซ้อมใหม่ ใส่จังหวะและที่เหลือ1และ2และ1และ2และ1 ประมาณนี้ครับสรุปง่ายๆก็คือ เวลาเราเจอจังหวะอะไรที่มันรู้สึกว่ามือกับเท้ามันไม่ไปด้วยกันเราก็ซ้อมแค่มือก่อนดูว่ามือมันมีอะไรบ้างมือมันก็มีแค่2ข้างนะครับผมเราก็ซ้อมเฉพาะมือไปก่อนแล้วค่อยมาเพิ่มจังหวะ bass drum ในจังหวะที่1แล้วค่อยเพิ่มจังหวะที่เหลือถ้ามันมีเยอะ เช่นมันมี1มี e n a ในของต่างๆแล้วก็มี3ด้วยอย่างเงี้ยเราก็ใส่1กับ3ไปก่อนหรือใส่อะไรที่มันหลักถ้ามันมี และแล้วก็มี e กับ n ด้วยเราก็เลือกซ้อม1กับพวกและก่อนเพราะว่ามันจะเป็นจับจังหวะได้ง่าย พวก e n e กับ r อะไรค่อยเติมมาทีหลังอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมเอาจังหวะที่มัน หลักๆก่อนแล้วค่อยย่อยลงย่อยลงย่อยลงไปเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของเท้านะครับมันจะทำให้เรา สามารถเขาเรียกว่าค่อยๆปรับสภาพร่างกายจากที่มันเพลงยากๆสับสนยากเนี่ยมันจะทำให้เราตีได้นะครับค่อยๆคล่องมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆไปฝึกแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนทุกคนครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจกดติดตามเพื่อมาสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ